สวัสดีอาจารย์ครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะขอแนะนำตัวเอกของงานในวันนี้นะครับ ก็คือสาวน้อยที่ชื่อว่าเอรินเนี่ยครับ ก็พอเราเปิดหนังสือเล่มนี้ดูแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าเอรินเนี่ยเขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศมาเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราคิดไปได้ว่า ชาวต่างชาติเนี่ยก็คงจะต้องมีความสนใจในภาษาญี่ปุ่นอยู่มากเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยครับ อยากจะทราบทัศนะจากอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับว่า ความนิยมของชาวต่างชาติที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนอย่างเงี้ยครับ อย่างในยุคที่อาจารย์เรียนอยู่อย่างเงี้ยครับว่ามันแตกต่างกับปัจจุบันมากขนาดไหนครับความนิยม
ค่ะสมัยที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็ คือมานานแล้วนะคะดูหน้าก็รู้
ครับ ครับ
<laughs> ดูหน้าก็รู้ว่าอาวุโสอะไรอย่างเงี้ยนะคะสมัยนั้น แม้แต่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก็ยังไม่ได้สอนภาษาญี่ปุ่นในระดับมัธยมปลายนะคะเราก็จะมี โรงเรียนสอนภาษา เท่านั้น
ครับ
นะคะก็เวลาที่ไปญี่ปุ่นก็ไปเรียนที่โน่นเลย อาจจะโชคดีคือไม่ได้จำ accent ผิดๆไปอะไรทำนองนั้นนะคะ
ของผมก็พยายามถึงแม้ว่าจะ <laughs> ขัดสนเรื่อง
ด้าน
เม็ดเงินอะไรอย่างนี้ก็
การเงิน
พยายามจะไปให้ทั่วให้ได้มากที่สุดนะครับในเมื่อเรามีโอกาสไปญี่ปุ่นก็พยายามจะไปให้ทั่ว
ครับ
แต่ว่าอย่างคิวชูนี่คือยังไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่โอกินาวานี่คือไปมาแล้ว แล้วก็ ฮอกไกโดนี่คือไปมาแล้ว แต่ว่าฮอกไกโดนี่คือไปตอนไปแบบโฮมสเตย์ครับก็คือจะดีมาก
ครับ ครับ
แต่เราก็จะเลือกโฮมสเตย์แบบว่า คือไม่เอาแบบว่าตามเมืองหลวงเลย เพราะเนื่องจากว่าอยู่ที่โตเกียวไงครับ ทีนี้โตเกียวมันเป็นเมืองแบบว่าเป็นชุมชนใหญ่ เราก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยแตกต่างจาก
จากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ
กรุงเทพเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าคนมันจะเยอะมากกว่า แต่ว่าโดยลักษณะความเป็น เมืองอย่างเงี้ยครับก็ไม่ค่อยแตกต่าง แต่ว่าถ้าสมมุติเราไปท้องถิ่นเนี่ยก็จะพบว่ามันจะมีความแตกต่างจาก มีประเพณีดั้งเดิมอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วก็มีอะไรบางอย่าง อย่างเช่นพวกความเชื่อจารีตอะไรบางอย่าง พวกนี้ก็ยังคงอยู่
ครับ
ในบางท้องที่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปแล้วก็เหมือนได้สัมผัสวัฒนธรรมไปด้วยตอนฮอกไกโดก็คือไปเมืองที่หนาวที่สุดทำนองว่าไปบริเวณที่แบบว่าไม่มีใครอยู่อะไรเงี้ยครับอาจารย์
ครับ โอ้โหครับ
แล้วก็คือแบบว่าไปสัมผัสก็ไปแล้วก็ได้สัมผัสชีวิต แล้วก็ได้สัมผัสปัญหาของเขาอย่างหนึ่งก็คือในฮอกไกโดเนี่ยบริเวณที่เป็นแถบที่หนาวจัดมากก็คือคนญี่ปุ่นจะไม่ค่อยอยู่กันครับ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่อง ทิ้ง พื้นที่ให้รกร้างว่างเปล่าไปบ้านก็กลายเป็นบ้านร้างอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ในละแวกก็ไม่มีใครเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบอุ้ยได้อยู่ที่แปลกๆ แล้วก็มีแต่หิมะตก
ครับ
อุณหภูมิติด-10อะไรเงี้ยก็
โอ้โห
มีความรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แปลกดี แล้วก็
ครับ
ทำให้เราได้สัมผัสอะไรแปลกใหม่ด้วย
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ฝากอะไรเกี่ยวกับผู้เรียนชาวไทยซึ่งก็ถือว่าเป็นชาวต่างชาติสำหรับภาษาญี่ปุ่นด้วยเนี่ยนะครับว่า มี เราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเพื่อที่จะมีแรงกระตุ้นในการเรียนภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นไงครับแล้วก็อยากให้ฝากถึงหนังสือชุดนี้ด้วยนะครับเรื่องของเปิดโลกภาษาญี่ปุ่นกับเอเรียนเนี่ยครับ
ค่ะ อยากจะบอกว่าถ้าหากว่าจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ การเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะถ้าเผื่อจะให้อ่านออกเขียนได้ภาษาญี่ปุ่นมีตัวอักษรชุดฮิรางานะคาตาคานะ
ครับ
คันจิใช่ไหมคะคาตาคานะเป็นตัวอักษรชุดที่เขาใช้เขียนคำทับศัพท์ชื่อคนต่างชาติชื่อเมืองชื่อประเทศอะไรเงี้ยนะคะชื่ออาหารทีนี้ตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะไปเรียนที่ไหนทราบไหมคะ เข้าไปคิสเตนหรือไม่ก็ร้านอาหาร
ครับ
ครับ
แล้วก็เอาเมนู
อ๋อไปเรียนรู้ภาษา
เอาดูเมนูนะคะแล้วหรือไม่ก็ดูที่บนกระดานที่เขา
อ๋อ
ครับ
เขียนว่า อาหาร
มีอะไรบ้างครับ
อย่างสปาเกตตีสปาเกตตีเขียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วเนี่ยตอนนี้ในเมืองไทยนะคะมีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมาก
เยอะ
หาโอกาสไป
ครับ
นะคะเดี๋ยวนี้มีเยอะมากสมัยที่สอนธรรมศาสตร์นั่นคือปี 2521
MK นี่ก็มีเป็นภาษาญี่ปุ่นปรากฏอยู่ด้วยมั้งครับ
ใช่เดี๋ยวนี้มีเมนูภาษาญี่ปุ่นนะคะศึกษาได้จากเมนู
ครับ
สามารถหาได้ทั่ว
ค่ะเมื่อ
ทุก
เห็ดสารพัดอย่าง
ก่อนตอนที่สอนธรรมศาสตร์นะคะปี
ครับ
ครับ
2521 นะคะร้านอาหารญี่ปุ่นไม่ได้มีมากเท่าเดี๋ยวนี้นะคะ ก็พาลูกศิษย์พอเงินเดือนออกเงินเดือนไปถึงเงินค่าสอน
ครับ
ชั่วโมงละ75 บาทเองค่ะ
ครับ
นะคะ พานักศึกษาไปทานที่ ห้องอาหารของสมาคมญี่ปุ่นนะคะซึ่งราคาย่อมเยานะคะแล้วก็พาไปที่งานกีฬาโรงเรียนญี่ปุ่นเ
ครับ
ครับ
พราะว่าสมัยก่อนนะคะเราไม่มีโทรทัศน์ดูเหมือนเดี๋ยวนี้รายการ NHK หรือรายการช่องอื่นทีวีแชมเปี้ยนอะไรพวกนี้ถ้าจะฟังเสียงภาษาญี่ปุ่นยังดูUBC ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนไม่มีก็เลยพาไปที่โรงเรียนสมาคมไทยญี่ปุ่นซึ่งเป็นโรงเรียนที่เขาสอนคนญี่ปุ่นในวันกีฬาประจำปีเขาเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
ประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเข้าไปแล้วในนั้นจะเหมือนประเทศญี่ปุ่นเขาพูดภาษาญี่ปุ่นกันทั้งโรงเรียนแล้วเขาก็สั่งอาหารมาเลี้ยงเราด้วยอะไรอาหารเบนโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ครับ
นั่นคือญี่ปุ่นในประเทศไทยซึ่งมีจำกัดมากเลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้เรามีโอกาสอยากให้ไปทานอาหารญี่ปุ่นนะคะดูเมนูร้านอาหารไทยที่อาจารย์อัษฎายุทธบอกนะคะ
ครับ
MK ก็มีเมนูภาษา
ภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแล้วก็หลายร้านที่คนญี่ปุ่นเป็นลูกค้านะคะ
ครับ
คือไม่ได้โฆษณาแต่ MK อันนี้ไม่ได้โฆษณา
<laughs>
แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่า
ขอสักเซตหนึ่งเลย
เรา
<laughs> ครับ
ตอนนี้
จะดีมากเลยนะครับ
<laughs> ได้ยินป่ะคะเนี่ยแล้วก็รวมทั้งหาโอกาสดู UBC
<laughs> ครับ
นะคะเปิดช่อง NHK แล้วจะเห็นว่าชั่วโมงข่าวเนี่ย
ครับ
มีซับไตเติลภาษาญี่ปุ่นขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนญี่ปุ่นเองเขาก็ต้องอ่านซับไตเติล เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วนะคะคำพ้องเสียงเยอะ
คำพ้องเสียงเยอะ
ครับ
นะคะค่ะแล้วทีนี้เอรินเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่ามีโอกาสนะคะลองไปเปิดดูหนังสือนะคะให้ข้อมูลความรู้นะคะแล้วก็ภาพจาก DVD นะคะจะมีเสียงประกอบมีอะไรทุกอย่างที่ เราสามารถที่จะเรียนรู้สนุกไปกับการเรียนทั้งภาษาแล้วก็ได้รู้วัฒนธรรมญี่ปุ่น
ครับ
ครับ
รวมทั้งฟังคนต่างชาติพูดภาษาญี่ปุ่นก็ดีใช่ไหมคะเราจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อสูสีกับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ
เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม
ครับ
อาจารย์อาจารย์
ของผมก็จะแนะนำให้ซื้อเอลินไปแล้วก็ดูเอลินอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
<laughs> เพราะเอลินน่ารักจังเลย
ใช่เพื่อน
<laughs> มีหลายๆคนบอกมาบอกว่าเอลินที่ไม่ใช่ตัวการ์ตูนด้วยนะที่เป็นนักแสดงเนี่ย
<laughs>
แบบหน้าตาน่ารักมากนะครับ
เพื่อนเอลินก็น่ารักครับอาจารย์ <laughs> เพื่อนก็น่ารัก
เพื่อนก็น่ารักแต่ว่าเอลินน่ารักที่สุดเลย
ครับผม
<laughs> แล้วก็คือในซีรีส์นี้ก็รู้สึกว่าจะมีหลายๆส่วนคือตอนที่ตัวเองเรียน อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ซื้อซีรีส์ตั้งแต่ตอนที่เป็นโทรทัศน์ของ NHK แล้วก็ซื้อมาดูเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นซีรีส์นี้จะแตกต่างจากซีรีส์อื่นนิดนึงตรงที่ว่าซีรีส์ก่อนหน้านี้จะเป็นซีรีส์สำหรับแม่บ้าน
ครับ
ที่จะ ต้องการ ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสารเพื่อที่จะอยู่ในสังคมญี่ปุ่นได้